สวัสดีค่ะ เอฟซีมีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกๆ คน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดแคม ด้ามไม้ประดู่ แล้วก็มีดพร้าแลว ด้ามไม้ประดู่คือกันค่ะ ทำจากเหล็กแหนบ ตีแบบโบราณเด้อค่ะ พี่น้อง ยายนงตีแบบโบราณ ตีฮ้อนใส่มือนี่แหละค่ะ บ่มีเครื่องจักรเครื่องยนต์ดอก ยายนงตีแบบโบราณ มาเบิ่งอันแรกกันก่อนเนาะค่ะ นี่ อันนี้มีดแคม 2.2 คูณ 11 นิ้ว 2.2 คือความกว้าง 11 นิ้วคือความยาว ราคา 700 บาท มาเบิ่งสัน สัน 6 มิล ด้ามไม้ประดู่ค่ะ สันตีเลี้ยว ตีเลี้ยวไปคือหางหนู เลี้ยวเลี้ยวไปคือหางหนูเนาะค่ะ สัน นี่สันมีดแคม นี่ค่ะ ปักหมุดให้พร้อม นี่ หมุดให้พร้อม ด้ามไม้ประดู่ ต่อมา มาเบิ่งมีดพร้าแลว พร้าแลว อันนี้ก็ตีร้อนด้วยมือ ทำจากเหล็กแหนบคือกันล่ะค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ 2 คูณ 10 นิ้ว 2 คือความกว้าง 10 นิ้วคือความยาว ราคา 400 บาท 2 คูณ 10 นิ้ว ราคา 400 บาท ด้ามไม้ประดู่ นี่ก็ด้ามไม้ประดู่ แล้วก็ปักหมุดให้พร้อมนะคะ นี่ อันนั้นก็ปักหมุดให้พร้อม ใส่ลงไป ฟันลงไปค่ะ ใส่ลงไป ฟันลงไปนี่ค่ะ พร้าแลวเนาะ พี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีดแคมหรือมีดพร้าแลวไว้ใช้ โทรมาหายายนงได้ที่ 093-496-3852 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เด้อค่ะ เบอร์ไอดีไลน์เด้อ บันทึกลงไปก็จะขึ้นไลน์มีดโต้ตาแว่นลงไป ทักทายกับยายนงทางไลน์ก็ได้ค่ะ หรือสนใจมีดแบบใดก็ขอให้ทักมาบอกมา ยายนงตีให้ได้หมดค่ะ สามารถรับชมได้สองช่องทาง ทางยูทูบ ทางเพจเฟซบุ๊ก เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแน่ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ